สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงเย็นแบบนี้นะครับยังอยู่กับผมจตุพรสุวรรณรัตน์และอาจารย์วุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับประเด็นร้อนทางการเมืองที่ดูเหมือนว่ายังหาข้อยุติไม่ได้โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการจัดการเลือกตั้งใหม่ครับแม้ว่าวันนี้ทางด้านรัฐบาลนำโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีจะไปพูดคุยกับทางด้านประธานกกต.รวมถึงคณะกรรมการทั้ง5ท่านเพื่อหารือถึงวันจัดการเลือกตั้งรวมถึงการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดโมเดลหนึ่งที่มีการพูดถึงกันนั่นคือกรณีการจัดการเลือกตั้งอย่างเร็วที่สุดในมุมมองของกกต.นั่นคือ 90 วันโดยขอบเขตของวันก็น่าจะอยู่วันที่ 20 กรกฎาคมครับและอีกโมเดลหนึ่งที่ทางด้านกกต.คาดการณ์ไว้ว่าอย่างช้าที่สุดก็น่าจะเป็นประมาณช่วงเดือนกันยายนนะครับวันนี้ในมุมมองของหลายฝ่ายก็มีความเป็นห่วงเรื่องการจัดการเลือกตั้งว่าถ้าเกิดยิ่งช้ายิ่งทอดยาวออกไปก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจต่อภาพรวมของประเทศเพราะว่าไม่มีรัฐบาลที่เข้ามาจัดทำเรื่องของนโยบายการบริหารงานของประเทศรวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญในฐานะอดีตกกต.จะมาพูดคุยถึงเงื่อนไขเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการจัดการเลือกตั้งว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยยังติดปัญหาอะไรหรือไม่การจัดการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นได้ช่วงเวลาใดนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์สดศรี สัตยธรรมนะครับมาร่วมพูดคุยในรายการร่วมกับอาจารย์วุฒิพงศ์ด้วยครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับเรื่องของการเลือกตั้งครั้งที่สองว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในเขาก็บอกว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่ได้บอกว่าเป็นโมฆะนะแต่บอกว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ครับ
คราวนี้การเลือกตั้งครั้งใหม่อาจารย์คิดว่าวันที่ 20 กรกฎาคมที่เขาพูดกันหลายฝ่ายว่าจะเอาวันนี้เหมาะสมไหมครับ
คือถ้านับจากวันนี้นะคะมันก็เป็นระยะเวลา
ครับ
90 วัน
ครับ
ครับ
นะคะ ก็คือ เกินกว่า 60 วัน
ครับ
ซึ่งถ้ามองดูตามรัฐธรรมนูญนะคะ
ครับ
มาตรา 108 เนี่ยเขียนไว้เลยว่าเมื่อยุบสภาแล้วจะต้องจัดการเลือกตั้งไม่เกิน 60 วัน
ครับ
นะคะ ก็คือ เราได้มีการจัดการเลือกตั้งครั้งแรกไปแล้ว คือไม่เกิน 60 วันจริง
ครับ
แต่ครั้งที่2เนี่ยเราก็คงจะต้องมองว่าจะจับมาตรา 108 เข้ามาเกี่ยวข้องได้หรือไม่เนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
ก็มีปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญก็เคยวินิจฉัยในเรื่องที่มีการยื่นคำร้องไปว่าการที่กกต. กับทางรัฐบาลจะตกลงกันได้ไหม
ครับ
ในการเลื่อนการเลือกตั้ง ท่านก็ได้วินิจฉัยว่าได้นะคะแล้วแต่ว่าจะตกลงกันยังไงก็สามารถที่จะตกลงที่จะขยับวันเลือกตั้งกันได้
ครับ ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ถือว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านกำลังเพิ่ม รัฐธรรมนูญเข้าไป
ครับ
นะของมาตรา 108 เข้าไปว่า การเลือกตั้งครั้งที่2เนี่ยก็สามารถที่จะ เป็นการตกลงกันได้
ครับ
แม้จะเกิน60วันก็ตามนะคะก็คงจะเป็นเรื่องการตีความแต่ก็ไม่อยากให้มีคนหัวหมอที่จะไปตีความว่าถ้ากำหนดวันที่20แล้วจะตีความว่ามันเกิน60วันนับจาก
อืม ครับ
อืม
วันนี้หรือไม่เนี่ย
ครับ
ครับ
นะคะคือยังไงก็ตามเนี่ย เงินที่ใช้ในการเลือกตั้งมันเป็นเงินภาษีของประชาชน
ครับ
อืม
ทุกคนเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะมีการโมฆะกันบ่อยๆ
ครับ
ครับ
นะคะเมื่อมี การกำหนดวันที่20ถ้าเป็นจริงคือขณะนี้เรายังไม่ทราบว่า
ครับ
จะกำหนดวันนี้กันจริงหรือไม่นะคะ
ครับอาจารย์ครับในเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยที่2
อืม
กุมภาพันธ์เนี่ยบอกว่าไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ที่บอกว่าต้องเลือกตั้งวันเดียวกันทั้งหมด
ค่ะ
คราวนี้ถ้ามีคนยื่นอีกบอกว่าก็ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญอีก มันก็ใช่อีกแหละครับว่าไม่เป็นตามรัฐธรรมนูญแน่ๆเลย
ค่ะก็ต้องมองดูนะคะว่ามาตรา108เขียนไว้ชัดเจนว่าจะเมื่อมีการยุบสภาต้องจะมีการจัดการเลือกตั้ง
ครับ
ภายในไม่เกิน60วันนะคะ
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ต้องจัดอย่างที่ว่าแต่นี้ การที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านไปวินิจฉัยว่าการข้อตกลงระหว่างกกต.กับรัฐบาลสามารถทำได้หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เสมือนว่าศาลรัฐธรรมนูญได้ตั้งหลักเกณฑ์เรื่องใหม่แล้ว
อืม ครับ
อืม
การฟ้องร้องต่อไปเนี่ยก็คิดว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเหล่านี้แล้ว
ครับ
ก็คงจะไม่สามารถที่จะไปตีความเอาตามมาตรา108 ได้นะคะ
ครับ ครับ
ก็คิดว่า
ยังไงก็ต้องผิดสักมาตราหนึ่ง
ค่ะก็คงเป็นเรื่องที่ว่าถ้าตั้งใจที่จะให้บ้านเมืองเดินต่อไปเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะ ตกลงกันตามนี้แล้วก็ จริงๆแล้วในการเลือกตั้งสมัยที่ตัวเองเป็นกกต.เนี่ย
ครับอาจารย์
ในการเลือกตั้งวันที่2กรกฎาคม2554เนี่ยก่อนเลือกตั้งเนี่ยเราได้เชิญพรรคการเมืองมาทั้งหมดนะ
ครับ
รวม แล้วก็ได้ทำเขาเรียกว่า เป็นพันธสัญญากันนะคะ
อืม
อืมครับ
เซ็นชื่อกันหมดเลยวันนั้นจำได้ว่าท่านพิสิทธิ์เซ็นชื่อเป็นคนแรกเลย
โอ้ครับครับ
นะคะก็เซ็นว่าเราจะไม่เอาสถาบันกษัตริย์มาหาเสียงเลือกตั้งนะคะเพราะตอนนั้นขึ้นป้ายจะขึ้นป้ายว่าเทิดทูนอะไรต่ออะไรค่ะ
ครับ ใช่มีคนบอกว่าเทิดทูนสถาบันคนอื่นไม่เทิดทูน
อ่า
แล้วก็เลยบอกว่า
หรือยังไงนะครับ ครับ
กกต.ก็บอกขอร้องว่าอย่าทำอย่างนั้นทุกคนก็จะไม่มีการนำสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามา
ครับ อืม ครับ
หาเสียงเลือกตั้ง
อืม
แล้วก็จะร่วมมือร่วมแรงกันในการเลือกตั้งที่สุจริต โปร่งใสเป็นธรรม
ครับ
นะคะข้อตกลงอันนี้ทุกพรรคการเมืองได้ลงนามไป
ครับ
ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าหากพรรคประชาธิปัตย์ ลงเลือกตั้งด้วย
ครับ
นะคะก็น่าจะมีพันธสัญญากันว่าจะร่วมกันในการ เลือกตั้งครั้งนี้นะคะโดยที่จะไม่มีการที่จะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ครับ
นะคะแล้วก็สิ่งที่เราถือว่าเป็นพันธสัญญานี้ก็ถือว่าเป็นข้อตกลงกันว่าการเลือกตั้ง ครั้งนี้จะมีการเลือกตั้งที่ สำเร็จ
ครับ
ลุล่วงไปได้ด้วยดี
ครับ
อืม
นะคะอันนี้ก็คงจะเป็นนั้น
อาจารย์ครับ อาจจะต้องมีแถมว่าทุกพรรคการเมืองให้สัตยาบันว่าจะมีการปฏิรูป ด้วยหรือเปล่า
การปฏิรูปเนี่ยก็คงจะเป็นข้อตกลงกันถ้าสามารถที่จะตกลงกันได้
ครับ
ครับ
ซึ่งการปฏิรูปนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าประเทศไทยจะไม่มีการปฏิรูป
ครับ
เรา มีการทำเรื่องปฏิรูปกันตั้งปี 2534 ด้วยซ้ำนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เอามาใช้อย่างจริงจังการปฏิรูปเนี่ยมันเป็นการพูดกันในตอนนี้ว่า
อืม
จะต้องมีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งหรือปฏิรูปหลังจากการเลือกตั้งแล้วแต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยเราต้องมีการปฏิรูปอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
อาจจะทำไปพร้อมกับการเลือกตั้งหรือ ในช่วงที่ยังเว้น 90 วันเนี่ยนะคะก็คงจะปฏิรูป
ครับ
ไปได้ใน
อืม
อืมครับ
ช่วงนี้และเมื่อเลือกตั้งแล้วก็งานนี้มันก็คงจะเดิน ไปด้วยกันนะคะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าทุกคนนี่จะเห็นด้วยว่าควรจะมีการปฏิรูปประเทศไทยก่อน
อ่า
ครับ
ที่จะ มีการดำเนินการอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าทำได้ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิรูปก่อนการ
ครับ
ครับ
เลือกตั้ง
อ่า
เดี๋ยวปฏิรูปตัวเองก่อนครับ
ส่วนจะเสร็จหรือยัง ส่วนจะเสร็จหรือไม่เสร็จเนี่ยนะคะคือคิดว่าการปฏิรูปมันจะต้องเป็นไปแม้จะมีรัฐบาลแล้วก็ตามก็ต้องปฏิรูป
ครับ
อืม
ไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ครับ
ในมุมมองของอาจารย์อาจารย์มองว่าตอนนี้ปัญหาอะไรที่ยังเป็นอุปสรรคต่อการจัดการเลือกตั้งฮะ
คือการคัดค้านขัดขวางการเลือกตั้งนะคะซึ่งอันนี้คงจะต้องพูดคุยกับผู้ที่
ขัดขวางครับ
ได้ประกาศนะคะคือกปปส.ว่าท่านจะ
ครับ
คัดค้านการเลือกตั้ง
อืม
แล้วก็จะขัดขวางด้วย
ครับ
ซึ่งอันนี้คงจะต้องมีการพูดกันว่าการคัดค้านหรือการขัดขวางการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ประเทศชาติ เป็นไปได้ด้วยดี
ครับ
ครับ
นะคะคงจะต้อง มีการเจรจาแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมี กลุ่มบุคคลที่จะขัดขวางการเลือกตั้งแต่กกต.ต้องเป็นหลักนะคะ
ครับ
อืม
เป็นหลักในการที่จะต้องจัดการเลือกตั้งให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ครับ
ครับ
คือจะต้องมีการ วางแผนงานอะไรต่างๆไว้
ครับ
นะคะเราเห็นแล้วว่าในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการขัดขวาง8จังหวัดหรือ 28 เขตเลือกตั้งเพราะฉะนั้นต้องมีการแก้ไขในจุดนี้ก็คือกกต.ก็ต้องออกระเบียบขึ้นมานะคะซึ่งการออกระเบียบเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องยากเย็นอะไรเป็นอำนาจของกกต.อยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
อืม
ซึ่งออกระเบียบว่าสามารถที่จะสมัครนะคะโดยไปรษณีย์ก็ได้หรือทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ซึ่งเมื่อสมัครกันนี้แล้วก็เชื่อว่าทั้ง77จังหวัดก็ไม่มีปัญหาเรื่องการสมัคร
ครับ ครับ แต่ก็มีปัญหาตอนลงคะแนนนะ
อืม
ตอนลงคะแนนเนี่ยมาตรา
ครับอาจารย์
78 ของพรบว่าด้วยการเลือกตั้ง
ครับ
สสได้มาซึ่งสวเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนก็สามารถที่จะเลื่อนการ ลงคะแนนได้
อืม
ครับ
นะคะซึ่ง การเลื่อนการลงคะแนนเนี่ยมันก็สามารถจะกำหนดวันลงคะแนนใหม่ได้
ครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอ ในหน่วยหรือในเขตที่ลงคะแนน ไม่ได้เนี่ยนะคะ
อืม
ครับ
เพราะว่า จะมีปัญหาเรื่องปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อจะต้องเอาคะแนนทั้งหมดนะคะ
ครับ
อืม
ทั้งประเทศเอามารวมเพื่อจะได้ดูว่าใครได้เป็นสสปา
ครับ ครับได้กี่ที่นั่ง
อืมใช่
ร์ตี้ลิสต์
อาจารย์ครับแล้วคราวนี้เนี่ยครับที่บอกว่า เออ หน่วยเดียวเนี่ยก็เสร็จแล้วก็คือมันไม่ได้ไงถ้าก็ขวางแค่หน่วยเดียวจะทำยังไงครับ
อืม
คือถ้าขวางในวันที่มีการลงคะแนนหรือก่อนที่จะ
ครับ
ลงคะแนน
ลงคะแนนคือเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยนะคะนี่ที่ได้เรียนให้ทราบว่าคือมาตรา
ครับ
78 สามารถเลื่อนได้
เลื่อนได้อืม
ใช่ครับ
นะคะเลื่อนได้ก็ไปจัดใน
วันอื่น
วันรุ่งขึ้นหรือวันอื่นได้
ครับ
อืม
อันนี้ไม่ถือว่าเป็นการขาดไปวัน
อืม
ไปหน่วยเดียวหรืออะไร
ครับ
อืม
นะคะ คือที่มีปัญหาก็คือการสมัครไม่ได้เท่านั้นเอง
รับสมัคร
ครับแต่ที่เขา
ค่ะ
เพราะว่า
ขวางได้ตั้งหมื่นหน่วยเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยครับที่เป็น
เออ
ค่ะ
หน่วยลงคะแนนคราวนี้เขาขวางแค่สองสามหน่วยลงคะแนนก็มีผลเดียวกันเลยครับ
ก็เลื่อนไอ้สองสามหน่วยเนี่ยแล้วพยายามใ
ไป
ครับ
ครับ
ห้ไม่เกินอาจจะไม่เกิน15วันอะไรพยายามที่จะจัด
อืม
ครับ
อืม
แล้วกรณีที่ขวางการลงคะแนนเนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
เราก็คงเห็นแล้วว่า ศักยภาพของกกต.เนี่ยเรามีทางกกต.มีอำนาจที่จะขอความร่วมมือกับ
อืม
อืม
ครับ
ทางทหารตำรวจนะคะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
หน่วยความมั่นคงที่จะมาดูแลในหน่วยเลือกตั้งหรือถ้ากรณีถ้ากรรมการประจำหน่วยลาออกหรือถอนตัวก็เอาทหารหรือตำรวจเนี่ยมาเป็น
ครับ ใช่
ทำหน้าที่ก็ได้
กรรมการประจำหน่วย
อืม
ทำได้ค่ะ
อืม
ครับ
ถ้าอยู่ในเขตจังหวัดนั้นนะฮะก็สามารถ
ครับ
ครับ
ที่จะเอามาทำหน้าที่แทนได้ก็คิดว่าคงไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปหรือ
เออ
ครับ
อาจจะ
ขอยืมค่ายทหาร
จัดหน่วยทหาร ใช่ในหน่วยทหารเนี่ย
ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็เอาทหารหรือตำรวจในหน่วยนั้น
อืม
ครับ
มาเป็นกรรมการประจำหน่วยทุกอย่างมันก็แก้ไขได้
ครับ
เออใช่เพราะว่าสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคือไม่สามารถรับสมัครได้
ปัญหาทุกอย่างค่ะ ใช่
อืม
ใน 28เขต
ค่ะ
ครับ
ไม่มีผู้สมัครที่ศาลพูด
คือกรณีไม่สามารถรับสมัครได้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีช่องว่างอยู่
อ๋อ
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีช่องว่างในเมื่อยังไม่แก้รัฐธรรมนูญก็จำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหาคือ
ครับ
กรณีกกต.สามารถให้สมัครทางไปรษณีย์หรืออินเทอร์เน็ตได้
ครับ
ครับ
ก็จะหมดปัญหาเรื่องนี้ทันที
อืมทีนี้จะ
ค่ะ
อืม
เป็นความหวังของประชาธิปไตยว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมีไฟแสงสว่างเรืองรองแล้วว่าปลายอุโมงค์ข้างหน้าเนี่ยมีทางออกแล้ว
อืม
ค่ะ
จะเป็นไปได้ไหมครับ
ก็ น่าจะได้แล้วนะคะตอนนี้และกกต.เองบางท่านท่านก็บอกยืนยันว่าจะไม่มีปัญหาเหมือนครั้งแรก
ครับ
แล้วก็คิดว่าบทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย มันจะทำให้ทุกคนได้ตระหนักดีว่า บ้านเมืองจะไปไม่ได้ถ้าหากการเลือกตั้งยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็คงดูแล้วว่าเศรษฐกิจกำลังจะ อยู่ใน
อืม
ช่วงขาลงอย่างมากนะคะเราคงจะต้อง
อืมครับ
ช่วยกันประคับประคองบ้านเมืองในขณะนี้ว่า
ครับ
เมื่อการเลือกตั้งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญต่อการผลกระทบต่างๆในประเทศแล้วเนี่ยเราก็คงจะช่วยกันที่จะจัดการเลือกตั้งให้ได้ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเกิดว่าจัดได้จริงสำเร็จจริงเนี่ยผมต้องปูผ้าและกราบท่านประธานกกตงามๆเลยนะครับว่าโอ้ท่านได้ช่วยเหลือประเทศไทยให้
อืม
ค่ะ
ลูกหลานเราได้มีประชาธิปไตยนะ
แต่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่นะฮะหน้าที่ของกกต
เป็นหน้าที่ค่ะเพราะว่าถ้า
ครับ
การที่ท่านทำหน้าที่แล้วเกิด ไม่สำเร็จอีกนะคะท่านต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ
อืมครับ
อืม
คะว่า ในเมื่อท่านทำไม่ได้ท่าน ไม่อยากจะพูดถึงขนาดว่าให้ลาออกไป
ครับครับ
อ๋อ
เพราะเราก็คงจะต้องหาผู้ที่มีความสามารถ
ใช่ก็ยุ่งกันใหญ่ ครับ
ที่จะมาจัดการเลือกตั้งได้แล้วก็เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เหนือบ่าฝ่าแรงสำหรับกก
ครับ ครับ
อืม
ตนะคะทำได้แล้วก็คิดว่า ปัญหาเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาโลกแตกที่
ครับ
ครับ
จะแก้ไม่ได้
อืม
นะคะแม้ว่าจะมีการยืนยันว่าจะขัดขวางก็ต้องแก้จุดนี้ให้ได้ก็คือ
ครับ
ต้องใช้หน่วยเลือกตั้งที่มีความมั่นคงหรือทำให้คนที่ไปใช้สิทธิ์เกิดความปลอดภัยในการไปใช้
ครับ
อืม
สิทธิ์ค่ะ
ใช่แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการเลือกตั้งนะตอนนี้เองเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าก็ยังคาดหวังอยู่ว่าจะสามารถเกิดขึ้นได้
อืม ครับ
หรือเปล่าหรือว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วงครับท่านสดศรีนั่นคือเรื่องของการขัดขวางการเลือกตั้งเพราะว่าที่ผ่านมาที่มันเป็นโมฆะเพราะว่ามีผู้ขัดขวางแต่ดูเหมือนว่าเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของสังคมไทยกำลังจะลืมเรื่องนี้แล้วก็อาจจะกลับกลายมาเป็นฝันร้ายอีกครั้งหนึ่งกกตควรจะมีมาตรการคุมเข้มมากกว่านี้ไหมครับเพราะว่าที่ผ่านมาหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะกกตดำเนินการอะไรไปบ้างหรือยัง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะเรื่องนี้กกตจะต้องดำเนินการนะคะอย่างเรื่องการขัดขวางการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กกตต้องแสดงบทบาทของเสือที่มีเขี้ยวเล็บจริงๆ
ครับ
อืม
คือต้องฟ้องร้องแล้วก็ดำเนินคดีผู้ที่ขัดขวางคราวที่แล้วนะคะไม่ให้เป็นตัวอย่างกันว่า
ครับ
สามารถทำได้บ้านเมืองไม่มีกฎหมายไม่มีขื่อมือแปรอะไรก็ต้องมีการแจ้งความร้องทุกข์แล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ที่ขัดขวางอย่างจริงจัง
ครับ ครับ อย่างวันที่ 26 ธันวาคม
อืม
ซึ่งมีการขัดขวางการสมัครที่ศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ผมขับรถผ่านไปวันก่อน รั้วยังล้มอยู่เลยไม่มีการซ่อมเลยถึงวันจะเนี้ย
อืม
4-5 เดือนผ่านไป
อืม
รั้วสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นยังระเนระนาด
อืมอืมอืม
เห็นทราบว่า
ประตูก็กระจัดกระจาย
เขากำลังจะฟ้องกกตว่าทรัพย์สินเขาเสีย
ฮะ
อ๋อ
หายก็กกตต้องรับผิดชอบ
อ๋อกกตเป็นคนรับผิดชอบ
ค่ะรับผิดชอบในการชดใช้เงิน
ใช่
อ้าวแล้วคนทำไม่ต้องรับผิดชอบ
ค่า คนทำก็เป็นเรื่องคดีอาญาต่อไปนะคะที่
อ่า
อืม
จะดำเนินคดีอาญาแล้วก็ฟ้องทางแพ่งเพื่อไล่เบี้ยกัน
ครับ
มัน
ค่ะ
อืม
ต้องมีกฎเหล็กหรือว่ามีการบอกอะไรกับสังคมสื่อสารไหมครับเพราะว่ายังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาเชื่อว่าการที่เขาไปขัดขวางการเลือกตั้งเป็นการทำเพื่อชาติ
อืม
การไปขัดขวางการเลือกตั้งเป็นการทำเพื่อบางอย่างให้ชาติมีการพัฒนาเกิดขึ้น
ครับ
คือถ้าบ้านเมืองไม่มีกฎหมายไม่มีกฎเกณฑ์แล้วนะคะมันอยู่
ครับ
ครับ
กันไม่ได้ถึงจะอ้างว่าทำเพื่อชาติเพื่ออะไรก็ตามเมื่อกฎหมายเขียนว่าคุณไม่สามารถที่จะไปทำลายทรัพย์สินของทางราชการได้คุณไม่สามารถที่จะไปดำเนินการใดๆที่ทำให้
ครับ
การเลือกตั้ง
คนเขาบาดเจ็บล้มตายหรือ
ครับ
อืม
อะไรเนี่ยมันเป็นกฎหมายแล้วก็รู้อยู่ดีว่า จะอ้างว่าจะทำเพื่อใครหรือเพื่อชาติเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
อืม
ครับ
เพราะกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่า
อืม
การทำอย่างนี้ถือเป็นความผิดกฎหมายบ้านเมืองก็ต้องดำเนินการ
ใช่ครับ มีการถึงกับฆาตกรรมตำรวจด้วย
ค่ะ
ตำรวจดาบตำรวจเสน่ห์
อืม
แล้วกฎหมายอันนี้ความผิดอันนี้ไม่ใช่ความผิดส่วนตัวนะเป็นความ
อืม
ครับ
ผิดอาญาแผ่นดิน
ครับ
ซึ่งยังไงก็ตามกกตจะต้องแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ไปสู่
ครับ
การฟ้องร้องของอัยการต่อไปค่ะ
ครับตอนนี้ผ่านมาแล้วตั้งแต่ 26 ธันวาคมถึงขณะเนี้ย
ครับ
นี่ก็เลย 26 พฤษภามาแล้วเนี่ยนะครับนี่วันที่
อืม
30 พฤษภาแล้ว ห่างกันมาตั้ง 4-5 เดือนยังไม่สามารถจับใครได้สักคนหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นกับกลไกบ้านเมืองล่ะครับทำไมถึงเกิดปัญหาอย่างนี้แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้
คือถ้ากลไกของบ้านเมืองยังอยู่ในลักษณะอ่อนแอนะฮะเราจะอยู่กันลำบากอย่างยิ่ง
ครับ ครับ
นะฮะวันดีคืนดีเราอาจจะโดนปล้นโดนฆ่าโดนอะไรได้ทุกอย่าง
ครับ
ตอนนี้ผู้ที่จะต้องแสดงความสามารถในการจับตัวผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้งคือเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเรียนว่าทางกกตเองเขาไม่มีหน่วยงานที่จะ
ครับ ใช่
ไปดำเนินการในเรื่องนี้จะต้อง พึ่งพานะคะทางฝั่งที่เรียกว่า ผู้ที่ดำเนินการเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศนะก็คือตำรวจนะคะที่จะต้องดำเนินการและก็คงจะต้องมีกรณีตัวอย่างที่จะต้องให้เห็นว่า
ครับ ครับ ครับ
กฎหมายที่บังคับใช้อยู่เนี่ยเป็นกฎหมายที่ ทุกคนจะต้องเคารพและจะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
ครับ อาจารย์สดศรีครับอาจารย์ก็เคยเป็นผู้พิพากษามาก่อน
ค่ะ
เป็นอาจารย์สอนลูกศิษย์ลูกหามาเยอะแยะที่ตอนนี้เป็นผู้พิพากษาอยู่เนี่ยนะครับอาจารย์ครับคดีที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการยกเว้นคนนั้นคนนี้คนโน้นเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยมันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการยุติธรรมของเราหรือเปล่าครับ
อืม ครับ
คือ
ทำให้คนไม่เกรงกลัวกฎหมาย
มันมองเหมือนกับว่ากระบวนการยุติธรรมมีความอ่อนแอนะคะประเทศใดที่ความยุติธรรมอ่อนแอ
ครับ
แล้วเนี่ยมันก็คงจะทำให้ทุกคนฮึกเหิมที่จะทำผิดกฎหมายกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องไม่ใช่เฉพาะตำรวจนะคะก็ขึ้นอยู่อัยการด้วย
ครับ
จะเห็นได้ว่ามีหลายจังหวัดนะคะ
ครับ
และกกตเคยลงโทษไปว่า ให้ดำเนินคดีอาญา
ครับ
ครับ
อัยการก็ปรากฏว่าสั่งไม่ฟ้องก็มี
อืม
อืม
นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง
ครับ
ถ้ากระบวนการยุติธรรมนะคะต้นทาง อ่อนแอแล้วก็มีการยกเว้นว่าคนนี้ไม่ทำคนนี้เป็นผู้มีอิทธิพลทำไม่ได้หรืออะไรเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มันก็จะพังไปหมดทางกระบวนการเราอย่าไปดูว่าไปดูความอ่อนแอของศาลแ
อืม
ครับ
ต่ต้องดูกระบวนการทั้งหมด
ตั้งแต่ต้นเลย
นะคะตั้งต้นน้ำมาจนถึงปลายน้ำว่า
ครับ ครับ
คงจะต้องมีการปฏิรูปกระบวนการเหล่านี้
ครับ
ครับ
นะคะและก็เป็นเรื่องสำคัญว่าการปฏิรูปเนี่ยจะต้องทำณขณะนี้ด้วยพร้อมกันไป
อืม
ครับ
นะคะคงจะไปบอกว่าทำ หลังเลือกตั้งไม่ได้เรายังมีเวลาที่จะทำแล้วก็คงจะ มองดูว่าแต่ถ้าไม่มีการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
กฎหมายก็ไม่สามารถไปสู่สภาผู้แทนราษฎรได้
ครับ
ครับ
นะคะ
อืม
ก็เหมือนกับว่าพูดไปอย่างนั้นแล้วก็จบกันไปโดยที่
ครับ
ไม่ได้อะไรเป็น
อืม
ครับ
ชิ้นเป็นอัน
อ่า
อาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
ต้องทำ
ในเมื่อกฎหมายเป็นแบบนี้การบังคับใช้กฎหมายก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยมันทำให้คนจำนวนมากต้องหันมาปกป้องตนเองแทนไหมครับหรือยังไงครับหรือเราคาดหวังอะไรกับสังคมกับ
ใช่ค่ะ
กระบวนการยุติธรรมไม่ได้
ก็เป็นเรื่องที่ทำให้คนเรารู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าเหวนะคะประเทศไม่มี
ครับ
รั้วของบ้านไม่มีอะไรที่จะยึดว่าเป็นหลักที่จะต้องพึ่งพาแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
นะคะเราก็คงจะมองดูว่าประเทศไทยจะอยู่ไม่ได้
ครับ
อืม
แล้วต่อไปข้างหน้าอีกไม่ถึง2 ปีเนี่ยเรากำลังจะเป็น สมาชิกของสมาคมเอเชีย
อาเซียน ครับ
นะคะถ้าหากเราให้ความอ่อนแอนี้ปรากฏต่อสายตา ชาวโลกแล้ว
ครับ
ประเทศเราก็คงจะโดนตัดออกนะคะ
ครับ อ่า
ครับ
ก็คงจะเป็นประเทศที่เป็นประเทศปิดแล้วก็ถามว่าเมื่อประเทศปิดเนี่ยนะคะ
ใช่
คนไทยจะอยู่ได้ยังไง
ครับ
อืม
คงไม่มีใครเขากล้าขายน้ำมันให้เรา
ครับ
เงินบาทเราก็คงจะไม่มีราคาไม่มีอะไร
อ่าใช่ใช่
ครับ
ทั้งหมดนะคะ
นี่ดูเหมือนว่าล่าสุดนะครับทางด้านเลขากกตแถลงแล้วนะครับว่ากกตรัฐบาลเห็นพ้องต้องกันว่าจัดการเลือกตั้งรอบใหม่
ครับ
วันที่ 20 กรกฎาคมแล้วก็เตรียมยกร่างทูลเกล้า
นะ ตรงเป๊ะเลย ครับ
ออกเป็นพระราชกฤษฎีกาในสัปดาห์หน้าเข้าครมสัปดาห์หน้า
อืม ครับ
ค่ะ
ดูว่าบรรยากาศอย่างนี้แล้ว มันน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมฮะ
ก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะคะ พรรคที่ควรจะต้องเข้าสู่การเลือกตั้งณขณะนี้ซึ่งคนกำลังจับตาดูคือพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
อืม
นะคะท่านคำว่าดิโมแครตเนี่ยหมายถึงประชาธิปัตย์
ประชาธิปไตย
อ๋อ
ประชาธิปไตย
ครับ
ครับ
ในเมื่อท่านเป็นประชาธิปไตยแล้ว
ครับ
การเลือกตั้งเป็นเรื่องสำคัญท่านก็ควรจะเข้าและเชื่อว่าถ้าการเข้าครั้งนี้ของประชาธิปัตย์เข้ามาเนี่ยปัญหาต่างๆจะจบลง
ครับ
อืม
นะคะคิดว่าในระหว่างผู้ที่ ม็อบที่เราเรียกว่ากปปสกับประชาธิปัตย์น่าจะคุยกันได้มากกว่า
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดประชาธิปัตย์ลงมันจะเป็นการ ขัดกันเองระหว่างกปปสกับประชาธิปัตย์ไหมครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าทั้งสองกลุ่มนี้ก็เดินเดินไปในทิศทางเดียวกัน
มันน่าจะเป็นเรื่องภายในบ้านนะคะ
อ่า
เป็นเรื่องที่เขาคุยกันได้แล้วก็เชื่อได้ว่าประชาธิปัตย์กับกปปสมันก็เหมือนกับว่าคนอยู่ในบ้านเดียวกัน
ครับ อืม
ครับ
เพียงแต่ว่า ทำหน้าที่คนละอย่างกัน
ครับ
อืม
ปัญหาเหล่านี้นะคะน่าจะเป็นเรื่องที่ว่า สามารถที่จะตกลงกันแล้วก็ประชาธิปัตย์
ครับ
ควรจะมาลงเขาเรียกพันธสัญญากับ
ครับ
พรรคต่างๆนะคะว่า
อาจารย์ลองคิด
ขณะนี้เราจะ
ครับ
ลงเลือกตั้งกันแน่นอน
อาจารย์ครับผมคิดดูเล่นๆนะบอกว่าเอ๊ะทำไมตอนแรกคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพก็เอออห่อหมกกันดีในการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งวันนี้ทำไมคุณอภิสิทธิ์ในนามพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถึงได้บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้
อืม ไปในทิศทางเดียวกัน
เราก็เลือกตั้งกับปฏิรูปไปพร้อมๆกันได้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับถึงได้เปลี่ยน180องศา
คือ <coughs> กฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันก็ขึ้นอยู่สถานการณ์ของแต่
อืมครับ
ละวันที่จะเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วรวมทั้งถือว่าผู้ที่
ครับ
อยู่เบื้องหลังจริงๆเนี่ยมี
ครับ
ครับ
คนที่เขาพูดกันซึ่งจริงมีหรือเปล่าไม่ทราบ
อืม
อืม
ครับ
นะคะก็คงจะต้องเป็นเรื่องสำคัญนะคะว่า เราต้องคำนึงถึงประเทศชาติมากกว่า
ใช่ครับ
ผลประโยชน์ส่วนตัว อำนาจนะได้มามันก็ต้องเสื่อมไป
ครับ
ไม่มีใครจะยึดถือได้ตลอด
ครับ
ไปนะคะแต่บ้านเมืองเนี่ยเราจะต้องอยู่ในประเทศไทยเราคงไปอยู่ที่อื่นไม่ได้มันที่ไหนมันก็ไม่มีความสุขเท่ากับประเทศไทย
ครับ ใช่เราก็มีลูกมีหลานที่ต้อง
อืม
ใช่ค่ะ
ถ่ายทอดกันไปเรื่อยๆให้บ้านเมืองเราได้ดำรงคงอยู่ต่อ
ค่ะ ตอนนี้มันต้องถือว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศที่เราจะต้องพยายามไม่ให้มันเกิด
ครับ
ความล่มจมหรือล่มสลายไปนะคะ
ครับ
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 ก็คิดว่าน่าจะ พยายามคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศมากกว่าประโยชน์ของพรรคการเมืองหรือประโยชน์ของ
ครับ
ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
อืม
นะคะ
ครับ
อืม
อืม
ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าต้องตามกันต่อนะฮะโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งเพราะว่าพอกำหนดวัน 20 กรกฎาคม
ครับ
ฝากฝั่งกปปสเขาจะว่ายังไงเพราะว่าคุณสุเทพก็ประกาศชัดเจนว่ายังไงฉันก็จะขัดขวางการเลือกตั้งอย่างแน่นอนสมมุตินะฮะว่าประชาธิปัตย์ลงการเลือกตั้งครั้งนี้แต่ว่ากปปสเขายังประกาศเดินหน้าในการขัดขวาง
ครับ
ควรจะทำยังไงดีฮะ
คือการขัดขวางการเลือกตั้งเหมือนกับการประกาศว่าฉันไม่ทำตามกฎหมายนะคะ
ใช่ก็ผิดกฎหมาย
แล้วก็ถ้ายังปล่อยให้มีการ ละเมิดกฎหมายกันไปอย่างนี้มันรัฐก็ล้ม
ครับ
เหลวล่มสลาย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องความ ทางฝั่งความมั่นคงของรัฐที่จะต้องดำเนินการกับผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้ง
ครับ ใช่
อืม
ไม่มีการยกเว้นกันว่า
ครับ
อันนี้ทำไม่ได้ทางนี้ทำได้อะไร
ครับ
ทุกคนจะต้องมีความเท่าเทียมกันเหมือนกับการเลือกตั้งทุกคนมี1คะแนนเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นการที่จะมาขัดขวางการเลือกตั้งและประกาศอย่างชัดเจนอย่างนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องดูว่าเมื่อถึงวันแล้วท่านขัดขวางจริงไหม
ครับ
และต้องใช้กฎหมายให้เข้มแข็งและนะต้องจัดการกับผู้ที่ขัดขวาง
อืม
ครับ
นะคะไม่ต้องไปกลัวว่า
ครับ
การขู่หรือการที่จะดำเนินการเหล่านี้ รัฐบาลทำอะไรไม่ได้มันไม่ใช่
อืม
ใช่
นี่เราปล่อยเวลาแล้วปล่อยให้ความล้มเหลวเนี่ยมัน
ครับ
มา ระยะเวลาเนี่ย เกือบครึ่งปีแล้วนะ
ใช่ครับก็
ครับ
คะถึงเวลาแล้วที่
ครึ่งปีพอดีแล้ว
อ่า
จะต้อง
ครับครับ
เกิดความ เด็ดขาดเข้มแข็งนะคะการเด็ดขาดเข้มแข็งเนี่ยมันก็คงจะต้องดูว่าจะทำอย่างไรให้
ครับ อืม
ครับ
เกิดไม่จำเป็นที่จะต้องถึงเลือดถึงเนื้อกันนะก็
ครับ
ครับ
คงจะเป็นมีวิธีการที่จะจัดการได้แล้วก็คิดว่ารัฐบาลต้องแสดงศักยภาพของตัวเอง
ครับ
ครับ
ถึงจะเป็นรัฐบาลรักษาการชั่วคราวก็ตาม
อืม
ครับ
แต่ถ้าท่านยังไม่แสดงศักยภาพของตัวเองและให้เห็นว่ากฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายแล้ว
ครับ
ครับ
นะคะ ถึงท่านจะเป็นรัฐบาลตัวจริงต่อไปในการเลือกตั้งมันก็จะล้มเหลวไป
อ่
ก็จะเป็นอย่างนี้
เรื่อยๆ
า
ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อ่ะถือว่าเป็นประเด็นที่อย่าทิ้งท้ายไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันว่าถ้าเกิดรัฐบาลเดินหน้าจัดการเลือกตั้งแบบนี้แล้วควรจะทำยังไงต่อไป
นะครับอ่า ใช่ ครับ
และสมมุติว่าไม่มีรัฐบาลสมมุตินะฮะว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้ท่านนายกรัฐมนตรีสิ้นสภาพและอาจจะมีครม.สิ้นสภาพไปด้วย
ครับ
การเลือกตั้งจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวช่วงหน้า
จะมีการเลือกตั้งหรือเปล่าอ่า
ใช่เดี๋ยวจะช่วงหน้าจะมาพูดคุยกับทางด้านท่านสดศรีกันต่อนะครับแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนครับ
ครับ